สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ใหญ่ใหม่ เจ โอ วัน Official ค่ะ อันมาซื้อกับข้าวจ้าพี่น้อง มาซื้อกับข้าวบ้านนี่ค่ะ ร้านแตงโมนะคะ มาซื้อได้เด้อนี่สาวๆบัดนี้เนี่ยอัน บาดน้ำจิตน้ำใจเพิ่นเนาะ มาซื้อกับข้าว อันนี้ของแถมค่ะพี่น้อง ได้แตงโม ได้ของแถมแล้วก็ได้ข้าวเจ้าค่ะ นี่ถุงข้าวเจ้า เพิ่นไปอีสานมาเพิ่นให้ข้าวเจ้ามาอีกบาด เพิ่นคือดีแท้ อันได้ผัดแตงซื้อข้าวเจ้านะคะ ซื้อข้าวเจ้า เอ้อได้ผัดแตง แล้วก็ซื้อกับข้าวให้สามีห่อไปโรงเรียน มีแกงเทโพมี เอ่อสะเดาหวานนะคะ น้ำพริกหวานแล้วก็ผัดยอดมะพร้าวนะคะ กลับบ้านกันค่ะพี่น้องบัดนี้ ว้าดน้ำจิตน้ำใจเพิ่นเนาะ รู้จักย้อนมาซื้อกับข้าวกันเด้พี่น้อง เราบ่รู้ชื่อเพิ่นพร้อมเด้ว่าชื่อหยัง <laughs> เอ้ย ใจดีดี เพิ่นว่าเพิ่นไปบ้านบ้านอำนาจเจริญ บ้านเพิ่นอยู่อำนาจเจริญบ้านเก่า ได้ข้าวมาก็เลยแบ่งมาให้ไปหุงว่างั้น บ้านพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะน้ำจิตน้ำใจคน อันบ้านเฮาเนาะ บ้านนอกเฮาอยู่กันแบบง่ายๆ น้ำจิตน้ำใจ อัน เมื่อนั้น เอาหัวปีไปฝากเล่าค่ะพี่น้องตัด ตัดหัวปีไปฝากเล่าหาหัว อันไปซื้อกับข้าวเพราะว่าแม่ใหญ่ใหม่เฮ็ดกับข้าว บ่เป็นบ่บ่ใครเป็นว่าซั่นล่ะ ก็ ก็เลยเอาหัวปีนี่ล่ะตัดอยู่สวนนี่ล่ะ หาหัวไปฝากเพิ่นบาดบัดทีนี้ แต่แต่ก่อนหน้านั้นเพิ่นก็ แถมตลอดล่ะค่ะพี่น้องไปซื้อกับข้าวซื้อหยังเลาเป็นคนมีน้ำใจเลาแถมนั่นแถมนี่ให้ อันเขามาปิดน้ำค่ะเพราะว่าก่อนไปเขามาเปิดมาปิดไฟแล้วก็ เขามาสวนมาแวะสวน ปั๊มน้ำใส่ต้น บักทุเรียนไว้ได้น้อยหนึ่ง เดี๋ยวไปปิดน้ำก่อนจ้า เดี๋ยวก็สิได้ออกมาหดต้นบักฝรั่งนี่ล่ะค่ะพี่น้อง เอากับข้าวไปให้แฟนก่อน ฝรั่งสองต้นนี่แหละ โอ้ย อั่นเบิ่งมื้อคืนนี่อีหล่าไปเล่นอยู่ อ่า คุยเฟื่องเรื่อง สาวน้อยท้ายคลิปนะคะทุกคน มื้อนี้ขอเว้า เรื่องการแสดงมื้อคืนเนาะพี่น้อง อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะ ไปเล่นที่เดอะมอลล์บางกะปิ คนหลายหลายอีหล่ามาในชุดสีน้ำเงินค่ะ เหมือนคือเซเลอร์มูนนี่แหละค่ะ พี่พี่ แองจี้เพิ่นก็เปียผม เปียผมให้อีหล่า เปีย ยาวๆคือหางอันม้านี่แหมลงมาอัน เปียยาวๆคือหางม้านี่ล่ะยาวๆมาอีหล่าก็เว้าหยอกพ่อๆแม่ๆเนาะว่าอันนี่ละผู้ใดอันอัน อันจับมือดึงอีหล่าอีหล่าก็สิใช้หางนี่ล่ะตีว่าซั่นว่าตาฮักตาฮักสุดงามนะคะน่ารักแล้วก็ทรงผมนี่เป็นทรงที่ที่เหมาะเหมาะกับชุดค่ะเข้ากับชุดดีดีน่าฮัก คนหลายสะออนสะออนอันอันกำนันแกะ กำนันแกะล้านแตกแท้ๆค่ะเมื่อคืนนี่เพราะว่า คนแน่นเอียดเลยแน่นสังกะสีเลยในหยับสังกะสีแล้วสังกะสีอีกนะคะ อ่า ความนิยมชมชอบในตัวอีหล่า ความม่วนเต้นกันแตกพึบพึบพี่น้องเอ้ยม่วนหลายม่วนหลาย อันพ่อโจเลาว่าอยู่ ความปังความดังเนาะได้น้อง YouTube พร้อมแล้วก็ อ่าความดังของอีหล่าความดังของวงสุดยอดค่ะพี่น้อง เมื่อคืนนี่ อัน เพิ่นว่าสาวน้อย รุ่น ปลดหนี้ บ่ได้ว่าแต่ปลดหนี้หรอกค่ะ รุ่นเปล่งปังปังเฮงๆเลยเงรุ่นเงินไหลนองทองไหลมาเลยค่ะ อันรุ่นนี้เนาะกำนันแกะโอ้ยยิ้มเปื่อยๆสองงานแล้ว มื้อมื้อวาน มื้อคืนก่อนนั่น ก็แม่น แน่นเอียดคือกันมื้อคืนบ่น้อยหน้าค่ะเดอะมอลล์บางกะปินะคะ สุดยอดสุดยอด แล้วก็มื้อแลงนี่อยู่ อยู่ห้างเย็ดว่าซั่น เพราะงั้น อันพอการไสว่ามื้อแลงนี่สิเล่นใดว่าซั่น อีหลาอีหลาว่า อยู่ห้างสระเอยอยักษ์ว่าซั่น <laughs> ไปเด้อค่ะมื้อแลงนี่ห้างสระเอยอยักษ์เด้อน้องอุ๋งอิ๋งว่านะ อยู่ห้างสระเอยอยักษ์ ให้ไปกันหลายๆเด้อจ้าเด้อไป ฮับอีหลาอีหลานี่อยากให้ไปแล้วก็เมื่อคืนนี่ก็ สุขสันต์วันเกิดแม่น้อยเด้อจ้าเด้อ มีความสุขหลายๆแม่น้อยรวยแล้วก็ให้รวยอีกเฮงๆปังๆค่ะแม่น้อยค่ะเฮงๆปังๆอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรสุขภาพแข็งแรงให้ อยู่กับอีหลาไปโดนๆให้ครบร้อยปีเด้อแม่น้อยเด้อขอให้มีความสุขมากๆนะคะ คลิปนี้พี่แม่ใหญ่ใหม่ก็ไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ